ลุงก็กำลังจะถอยรถออกมานะครับจากบ้านนะครับ เตรียมตัวที่จะไปศาล มุก ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เปรี้ยวป้าเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมาเปรี้ยวมา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเปรี้ยวเอ๊ะเอิญมา
เปรี้ยวไปไหม เปรี้ยวเปรี้ยวมา
เปรี้ยวเปรี้ยวมาเปรี้ยว
ระวังรถมอเตอร์ไซค์ถอยหลังอ่ะ นะคะ
ก็นะคะอย่าเห็ดมันจังซันอย่าเห็ดมันจังซัน อุ้มมันไปอุ้มมันไปอุ้มมันอุ้มมันอุ้มมัน อุ้มมันไปสุดนี่มาแล้ว ให้พ่อเอาไปไว้ก่อน เอาไป
นี่
เอาไปไว้ก่อนไปเอาไปไว้ก่อนกับเปิ้ลต้องให้ไป
ลุงพลก็จะเดินทางแล้วเนาะ
ก็คือสองหนุ่มแล้วพี่กอลัม เอาไปไว้บ้าน กอลัมกับปีโป้มานะคะก็จะเป็นช่วงบรรยากาศดีตอนเช้า คึกเนาะเด็กๆก็คึกนะคะ อ่าลุกไปแล้วจ้า ลุงไปแล้วนะคะ รถลุงออกแล้วตอนนี้ก็สายแล้ว นัดกันเจ็ดโมงก็สายกว่าเจ็ดโมงนะคะ รถคันอื่นๆก็จะต้องตามไป ตามไปก็มีรถคุณมานาค่ะ รถคุณมานาทางนี้นะคะก็จะตามไป เช่นเดียวกันมีน้องตุ๊กตามน้องแพมนะคะขึ้นไปด้วย วันนี้คุณมานาสตอรี่นะคะเพื่อนจะไปนัดพบ ไปตาม อ่าตามพบตามนัดนะคะ อ่ะเสือ โอ้โห
ตกรถแล้วทีนี้
เสือจะตกรถแล้ว เสือไม่ได้ขึ้นรถลุงนะคะ เสือจะไปกับคุณมนา ก็มีสามคนพี่มนา เสือพาไป ตุมตำ
ตกรถ
อ๋อ อีกท่านหนึ่งสีสีกับน้องแพม คันที่สอง
อ่า
อันนี้รถย่าหนิง
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะตกรถ
ย่าหนิงมาไม่ทันบ่
อ่าอันนี้ไปกับยายจำลองหรือเปล่า
อืม
สงสัยจะไปกับยายจำลองนะคะยายหนิงนะคะ
อืม
ยายหนิงไปกับต้นอ้อหรือเปล่า
เออ ไปกับน้องต้นอ้อเนาะ ยายจำลองอ๋อรถคุณมานาไปแล้ว โอ้โห โอ้โห แล้วจะมีรถใครไปอีก กัปตันไปไหม
กัปตันไปแล้วกลับบ้านไป
กัปตันกลับบ้านไปรอที่โน่น ลุงจิมไปรอที่โน่น ช่างพงไม่ได้เอารถไปนะคะ ไปรถลุง
ไปกับจันหอม
เหลือรถคุณจันหอมนะคะ
อ่าเหลือจันหอมแล้วก็ต้นอ้อ
อ่า เหลือรถน้องต้นอ้อ รัตนาดาเหลานะคะ ทีมงานชาวมาดิพีท
สายๆนั่นแหละ
นี่นะคะ
ไปตามไปทีหลังไม่รีบนะ
ค่ะ คุณเน่งนะคะ คุณเน่ง คุณเน่งก็จะตามไปทีหลังเนาะ
แล้วเราสองคนเหรอคะหรือว่าจะกลับ
ค่ะ
ไปนี่เหรอ
เอา หนุ่มๆคึกกันใหญ่เลยนะคะ ทางนู้น
จะไปพุทธมานหรือ
ดีนะที่พ่อเอาเปรี้ยวไปไว้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะพอต่อเอาเปรี้ยวไปไว้แล้วเรียบร้อยแล้วหายห่วงนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้เช้านี้ เพราะว่าเมื่อคืนตอน ก่อนตีสองฝนตกนะคะตีสองถึงตีสามใช่ก่อนตีสองก่อนตีสาม ฝนตกนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนักมากนะคะ ก็พอชุ่มๆชื้นๆอยู่ นะคะ พอชุ่มๆชื้นๆอยู่บ้าง อากาศตื่นเช้ามาก็เลยเย็นนะคะ เย็นลมโกกพัดเย็นสบายนะคะ เย็นสบายน้องหมาก็คึกเหมือนกัน
โน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
น้องหมาก็คึกเล่นคึกสนุก เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เราบางทีเราหลง
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ แม่หนูนาด้วยนะคะ แม่หนูนานะคะ แม่นมเปรี้ยวค่ะ ถ่ายทำช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สำหรับช่องหนูนาก็คือ ช่องแม่หนูนาก็คือช่องหนูนาพาไปดูค่ะ
นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องหนูนาพาไปดูด้วยนะคะ อยู่กกอกมาปีนึงเต็มๆพอดีค่ะนะคะ มาช่วยดัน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 หน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง สบายดีค่ะ
เมื่อกี้นี้ก็ ลุงพลได้มาเดินทางไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ